นี่โอเค
โอ้ย
จะติดประมาณนี้นะทุกคน โคตรใหญ่ทุกคนใหญ่มาก แต่ถ้ามันหลุดไปในแม่น้ำก็คือหลุดไปนะผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะเอาปลาปล่อยลงแม่น้ำแล้วนะครับผมมาดูกันว่าปลากดคังติด GoPro ใต้น้ำนะผมมันจะเป็นยังไงนะผมไป สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมาวันนี้นะผมหลายๆคนก็แบบเรียกร้องมาแล้วก็คือแบบเขาบอกว่าไปดูต่างประเทศมาคือแบบปลาตัวแบบต้องใหญ่ๆหรือว่าอะไรใหญ่ๆเยอะแยะมากมายนะผมซึ่งแบบผมแบบเคยแบบทำให้แบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับผมว่าแบบปลาติด GoPro ใต้น้ำคือแบบมันจะเป็นยังไงคือมันจะได้ feel เหมือนแบบไปอยู่กับปลาใต้น้ำเลยไหมอะไรต่างๆนะผมซึ่งวันนี้นะผมเดี๋ยวเราก็มีเจ้าปลายักษ์นะผมประมาณ 8-10 กิโลนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาติดกับ GoPro ดูนะครับผมซึ่งปลาตัวนี้นะผมถ้าเกิดเราติด GoPro แล้วถ้าเกิดมันหลุดก็คือหลุดไปก็คือหลุดไปครับผมแต่ขอได้ GoPro กลับมาก็พอครับผมนั่นแหละซึ่งช่วงนี้นะผมนี่น้ำมันก็ใสกำลังดีไม่ได้ใสมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ขุ่นเกินเนาะเพราะว่าเป็นช่วงแบบหน้าฝนหรือว่าหน้าน้ำกำลังขุ่นนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาดูปลายักษ์ของเรากันครับผมนี่ โอเคทุกคนปลาที่เราจะเอามาติด GoPro ในวันนี้นะครับผม โอ้ ไหน โคตรใหญ่ทุกคนใหญ่มาก แต่ถ้ามันหลุดไปในแม่น้ำก็คือหลุดไปนะผมแต่อันนี้คือแบบไม่อยากจะบอกนะมันยังแข็งแรงดีอยู่เลยนะครับทุกคนโอเค มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มติด GoPro กับเจ้าปลากดคังยักษ์ตัวนี้กันเลยนี่ใหญ่มาก อีกที โอ้
มันเป็นปลาที่ใหญ่มาก
เป็นปลาที่ใหญ่มากครับทุกคน
มันน่าจะอยู่ในแม่น้ำอเมซอน
โอเคส่วนปลาถ้ามันหลุดก็อัดทุบเลยนะทุบเลยได้ไว้หน่อพัดที่หน่อหน่อที่ลุนหน่อ โอเคลุงเขาบอกว่าโอเคไม่เป็นไรถ้าปลาจะหลุดก็หลุดไม่เป็นไรแต่ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแบบเวลาแบบเราติด GoPro มันแล้วมันอยู่ในน้ำนะมันจะเป็นยังไงบ้างนะแล้วมันจะนะ คุณจอซาคิดว่ามันจะเป็นยังไงครับเวลาอยู่ใต้น้ำ
เวลาอยู่น้ำเวลาอยู่ใต้น้ำเวลาอยู่ใต้น้ำเนี่ย
ครับ
ก็ ลอยครับ
โอเคนะครับทุกคนคือปกติที่เราเคยมาทำคือเป็นปลาดุกแล้วก็ปลาพวงนะซึ่งแบบปลาพวงนี่คือแบบมันจะว่ายน้ำแล้วก็ GoPro ก็ตกอย่างในคลิปนี้นะ
ไป
ยี่ดอก
ตอนนี้มันไป ไปแล้วไปแล้ว
เลยปลา
โอเคแต่ผมเห็นต่างประเทศเขาติดนะ
นี่ก็ปลาดุกก็เหมือนกัน
ปลาดุกก็เหมือนกันแต่อันนี้ใหญ่มากเนาะโอเคทุกคนคืออย่างต่างประเทศที่เราเห็นครับผมคือปลามันก็จะว่ายไปตามซอกหินซอกฟานตามเพื่อนปลาของมันอะไรโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาดูปลากันครับผมมาเดี๋ยวเรามาติด GoPro กันเลยทุกคน โอเคทุกคนนี่นะครับผม GoPro ที่เราแบบจะนำมาติดนะครับผมนี่ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจ๋งสุดยอดนะครับผมโอเค
มาชนแล้วแม่
นี่นะทุกคนโอ้โหปลากดคางทองนั้นเนี่ยมา
我让人呢，
มันไม่ได้ท้องครับมันเป็นอย่างนี้แหละครับ
เราจะ ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ปลาพวกนี้ท้องมันจะเป็นอย่างนี้
เว้ยยืดนะซะนี่โอเค
เนี่ยบ่โอ้ยบ่ยเจ
จะติดประมาณนี้นะทุกคน
ปวดมาปะลี่เจ๊ก็ได้
เด
ก็จะออกกับซา
ขอละ
นี่แหละครับผม
ซีหรอแล้วคาซี
ไหนอะ
ปะคือ
ขอป้าเชิญ
ถ้าเกิดปลากดคางตอนนี้นะครับผมคือมันจะหลุดไปก็คือหลุดไปนะครับผมคือไม่เป็นไรครับผม
เออมา
แต่โกโปรต้องอยู่ครับอยู่ครับ
แต่ GoPro ต้องอยู่ครับผมถ้าเกิด GoPro ไม่อยู่ก็แปลว่าคลิปนี้
ไม่อยู่ครับ
มีแต่ในกล้องนี้เท่านั้น
<laughs> มีแต่ในกล้องใหญ่เท่านั้น
กล้องใน GoPro เราก็
เราก็จะไม่ได้เห็นมุมที่อยู่ใต้น้ำนะครับ
ใช่แต่รอบนี้นี่ปลาประมาณ 8-10 โลนะ
ใช่
ตัวนี้นะครับทุกคนคือปกตินะครับผมครั้งก่อนเขาก็บอกว่าปลาดุกไซส์2 กิโลอะไรอย่างงี้คือแบบมันเล็กไปแล้วก็ GoPro ใหญ่ไปมารอบนี้คือแบบปลาตัวใหญ่แล้วก็ GoPro ก็ตัวเล็กคือผมว่าน่าจะ balance กันนะรอบนี้
ผมว่ายังไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะครับ ต้องเอาให้ตัวใหญ่กว่า
นี่ ได้
ดูมัน
นี้นะครับ
ไหมซะ
ได้สิ
คุณจะเอาไว้ข้างล่างเหรอเอาข้างบนนั่นแหละ
ไม่บ้าจะเธอดึงให้มันแน่นขึ้นไง
ข้าละเอาไว้กว่าเลยบ้านเลือดขาอีโกโปรได้ผ่านเลย
แต่ของต่างประเทศนี่ต่างประเทศทำเขาไม่หลุดเนาะ
มาคาลาเกเลย
ไม่ต่างประเทศเขามีอุปกรณ์ที่สามารถรัดตัวปลาให้แน่นได้ไงแต่เราไม่มีอันนั้นเพราะว่า
เอาเหรอ ไม่อันนี้เรารัดแค่แบบพอหลวมๆ
ใช่เพราะว่าต่างประเทศอ่ะเขาทำแนวเกี่ยวกับปลาอยู่แล้วทำสารคดีอะไรไงเขาก็เลยมี
เขาจะมีอะไรครบชุด
ใช่
ยับดิ
เขาจะมีกล้องติดปลามันไม่ใช่
โอเค นี่แหละเราก็ขอให้มันแบบว่ายไปเรื่อยๆอะไรแต่ปกติที่เราเคยทำจะเหมือนอย่างนี้มาดูใกล้ๆครับทุกคน
มัน
อันนี้ก็ยังเลื่อนๆนะ
ลื่นๆนะ
ครับ
ไม่เป็นไร
แต่ก็ได้
มาให้เดี๋ยวโอ้
ได้ดี
อยู่ครับผม
เบื่อแล้วแค่ก็โกโปรอ่ำบ้าหรอวะ
โอเคเดี๋ยวเราจะลองปล่อยลงมาดูเลยนะครับทุกคนมา
เบอร์นี้บ้าเนี่ยบลีนะเนี่ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบ เอาเจ้าปลาตัวนี้นะครับผมลงน้ำกันนะครับผมมาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะเอาปลาปล่อยลงแม่น้ำแล้วนะครับผมมาดูกันว่าปลากดคังติด GoPro ใต้น้ำนะผมมันจะเป็นยังไงนะผมถ้าเกิดใครชอบใจคลิปก็ไลค์กดแชร์หรือว่าได้ดูก็โอเคแล้วครับผมถ้าเกิดปลากดคังตัวนี้มันหลุดก็คือหลุดไม่เป็นไรนะครับผมไปเดี๋ยวเราปล่อยมันลงมาครับผม let's go ไป โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมนี่ปลามันก็ไหลไปนะผมอันนี้เราก็มัดกับ GoPro ไว้นะแต่เส้นเล็กแค่นี้นะถ้าเกิดมันหลุดนี่ GoPro นี่ซวยเลยนะทุกคนนี่มันดึงไปแล้วเห็นไหม มันว่ายไปนะเนี่ยทุกคนโอ้นี่มันว่ายเห็นไหมมาเดี๋ยวเรามาดูใต้น้ำกันต่อ อะ หลุดแล้วครับทุกคนนี่ขึ้นมาแล้ว
โอ้ยโอเคแต่ว่าถือแล้วเมกลำเลยลาตื่นไล่แล้ว
โอ้ทุกคน
GoPro กลับมาแล้วครับทุกคน โอ้โคตรจิ๋มโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งนะครับทุกคนโหดีนะมันยังไทยแล้วว่าน่าจะได้คลิปพอสมควรแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูปลากดคังปลาทัวใต้น้ำนะครับผม โอเคไม่เป็นไรครับผมทุกคนคือถึงแม้ว่าปลามันจะหลุดไปนะผมแต่อย่างน้อยเราก็น่าจะมีคลิปวิดีโอแบบใต้ท้องน้ำทะเลให้แบบเพื่อนๆได้ดูเนาะก็นั่นแหละนะผมเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นคลิปกันก่อนผมแล้วนะผมตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดดูเลยนะว่าแบบมันเป็นยังไงบ้างโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมมาเดี๋ยวเรารอดูรอชมกันเลยจัดไปครับผม